สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ในคลิปนี้เรามาติดตามความเคลื่อนไหว ความเก่งกาจสาวไทยในลีกเวียดนามกันบ้างครับ ซึ่งการแข่งขันในรอบที่ 2 จบไปเรียบร้อย แล้วเราจะมาพูดกันถึงมือเซตสาวไทยอีกคนก็คือ วุ้นฑิชญา บุญเลิศ ที่อยู่ร่วมกับทีมดักเกียง Tia Sang ซึ่งมีโค้ชเก่งๆอย่างโค้ชเต้เผด็จศึก วรรณโชติอยู่ฝึกสอนทีมนี้ด้วยครับ โดยผลปรากฏว่าทีม Tia Sang ของโค้ชเต้กับวุ้นนัดหลังสุด เป็นการแข่งขันนัดสุดท้ายรอบที่ 2 ก็สามารถเอาชนะทีมแกร่งอย่าง VTV Binh Dien Long An ไปได้เฉียดฉิว 3-2 เซต ซึ่งหากดูผลงานของลองอันแล้วในรอบที่ 2 นี้ พวกเขาไม่เสียเซตให้ใครเลยครับ เพียงแต่ว่ามาพลาดท่าพ่ายให้กับทาซางไป และก็เสียไป 3 เซตในนัดสุดท้าย และตอนนี้ทาซางของโค้ชเต้กับวุ้นสรุปตารางคะแนนอยู่ในอันดับที่ 1 ซึ่งยังไม่เคยแพ้ทีมไหนเลยครับในรอบที่ 1 กับ 2 และตอนนี้ก็ผ่านเข้าไปเล่นต่อในรอบ 8 ทีมสุดท้ายในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ โดยทีมของสาวไทยทุกทีมที่ไปเล่นด้วย ก็ผ่านเข้าไปรอบนี้เช่นกันครับ แต่ว่าทำไมตอนนี้มีสิ่งหนึ่งที่แฟนวอลเลย์บอลไทยอาจจะไม่ปลื้มสักเท่าไหร่ เมื่อสื่อกีฬาเวียดนามไม่พูดถึงทั้งโค้ชทั้งนักกีฬา ทั้งที่ทำผลงานดีขนาดนี้ หลังจากที่ผลการแข่งขันลองอันพ่ายให้กับทาซาง ซึ่งสื่อข่าวกีฬาเวียดนามได้นำเสนอข่าวว่า ในเกมนี้มันไม่ได้มีความหมายมากนัก เมื่อทั้งสองทีมจบรอบแบ่งกลุ่มอยู่ใน2อันดับแรก ทีมลองอันในการลงสนามนัดนี้ เป็นทีมที่มีผู้เล่นอายุน้อยมาก เพราะว่าผู้เล่นเกือบทั้งหมดเกิดในปี 2000 เป็นต้นไป ซึ่งนี่เป็นโอกาสอันล้ำค่ามากสำหรับพวกเขาที่จะได้รับประสบการณ์มากขึ้น หลังจากที่เซตแรกพวกเขาแพ้ง่ายๆ แต่ในเซตที่ 2 สาวๆลองอันเล่นกันสนุกสนานโดยไร้ความกดดัน พวกเขามีผู้เล่นหลายคนในทีมที่ในอนาคตจะอยู่ในทีมชาติ แต่สำหรับดักเกียงทาซาง พวกเขามีผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในทีมค่อนข้างแข็งแกร่งลงในสนาม และพวกเขายังต้องใช้ผู้เล่นชุดหลักเพื่อต่อกรกับลองอัน ซึ่งมีผู้เล่นอายุน้อย การแข่งขันต้องยื้อกันไปถึงในเซตที่ 5 ผู้เล่นดักเกียงทาซางเพียงแค่ใช้ประสบการณ์จากผู้เล่นหลายคน ซึ่งมีทั้ง U30 ถึง U40 เป็นการต่อกรกับเด็กเยาวชนอย่างกดดัน แต่สุดท้ายลองอันก็พ่ายไปอย่างน่าเสียดาย นี่แหละครับคือการสื่อข้อมูลข่าวสารที่ผมมองแล้วเหมือนกับว่า ทีมไทยชุด7เซียน เล่นกับชุดเยาวชนเวียดนาม แล้วก็เล่นกันอย่างสูสี ซึ่งในเนื้อข่าวก็ไม่มีการกล่าวถึงทั้งโค้ชเต้และวุ้นมือเซตของเราที่ลงมาเปลี่ยนเกมในเซตที่ 5 ซึ่งมันก็น่าจะเป็นจุดสำคัญที่น่าจะนำมาพูดถึงกันด้วยซ้ำแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมคิดว่าทั้งสองทีมนี้ ไม่แน่อาจจะมาเจอกันในรอบลึกๆ และเรามาเชียร์ทีมวุ้นให้ชนะลองอันให้ขาดลอยกันเลยดีกว่าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ